รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าว กับดิฉันณภัสสิริอาชาวัฒนาค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้ News Connect มีข่าวสารสาระความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย หรือสสอมาฝากกันค่ะสำหรับวันนี้มาในเรื่องของการกำจัดของเสียจากการก่อสร้าง และรื้อถอนอาคารและสิ่งติดตั้งขนาดใหญ่ตอนที่หนึ่งกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับการก่อสร้างและรื้อถอนค่ะ คุณผู้ฟังคะหากจะพูดถึงข้อเสียจากการก่อสร้าง ซ่อมบำรุงและรื้อถอน เรามักจะนึกถึงสิ่งปลูกสร้างจำพวกอาคาร และถนนหนทางที่เสียหายเป็นส่วนใหญ่ แต่ในความเป็นจริงนั้นยังมีโครงสร้างจากการติดตั้งเพื่อใช้งานอื่น ๆ ที่ต้องคำนึงถึง อาทิระบบโครงสร้างพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะระบบพลังงานไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ที่ใช้ในโรงงานขนาดใหญ่ หรือโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำ ซึ่งมีแผงโซลาร์จำนวนมากและครอบคลุมพื้นที่กว้าง นอกจากนี้ปัจจุบันยังมีเรื่องของแท่นขุดเจาะและผลิตปิโตรเลียมกลางทะเล ซึ่งสิ่งติดตั้งเหล่านี้กำลังจะกลายเป็นซากจำนวนมหาศาลเมื่อสิ้นสุดสัมปทาน หรือหมดอายุการใช้งานความท้าทายที่สำคัญของประเทศคือ การบูรณาการองค์ความรู้ และประสบการณ์ในการจัดการกับซากเหล่านี้ รวมทั้งข้อมูลการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับการรื้อถอนท่อส่งก๊าซ และแท่งขุดเจาะปิโตรเลียมกลางทะเลของไทย ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีการเผยแพร่สู่สาธารณะค่ะเมื่อหันมาดูในเรื่องของข้อกำหนดกฎหมาย ก็พบว่าในปัจจุบันประเทศไทย มีพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งไม่ใช่กฎหมายเฉพาะทางที่ใช้ควบคุมการจัดการของเสียจากการก่อสร้างและรื้อถอน ในขณะที่พระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ก็เป็นกฎหมายที่ว่าด้วยมาตรฐานความปลอดภัยในการก่อสร้างและรื้อถอนอาคาร โดยไม่มีข้อบัญญัติเกี่ยวกับการจัดการของเสียและการก่อสร้างและรื้อถอนสำหรับการรื้อถอนแผงเซลล์แสงอาทิตย์นั้น กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน ได้จัดทำคู่มือ แนวทางปฏิบัติการรื้อถอนแผงเซลล์แสงอาทิตย์ที่ติดตั้งในการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยสำหรับโรงงาน ซึ่งเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับประเภทและองค์ประกอบของเซลล์แสงอาทิตย์ ขั้นตอนการขออนุญาตรื้อถอน เครื่องมือและอุปกรณ์ในการใช้รื้อถอน และขั้นตอนการรื้อถอนอย่างปลอดภัยพร้อมตัวอย่างการรื้อถอนแผงโซลาร์เซลล์ประเภทต่างๆ ส่วนเรื่องการจัดการขยะและของเสียนั้น ได้อ้างอิงถึงประมวลหลักการการปฏิบัติหรือ ซี โอ พี ระยะดำเนินการเรื่องเกณฑ์การปฏิบัติด้านการจัดการขยะและของเสียของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.โดยระบุไว้ในคู่มือว่าขยะแผงเซลล์แสงอาทิตย์ที่ออกจากโรงงานจะถือว่าเป็นกากอุตสาหกรรมและต้องดำเนินการจัดการตามวิธีการจัดการกากอุตสาหกรรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานนอกจากนี้กกพ.ยังได้ออกประกาศคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเรื่องมาตรการด้านการออกแบบและติดตั้งและการจัดการขยะและกากของเสียสำหรับผู้ประกอบการกิจการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เทคโนโลยีแผงโฟโตโวลเทอิกที่ได้รับการยกเว้นไม่ขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการผลิตไฟฟ้าพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สัปดาห์หน้าเรามาดูแนวทางและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรื้อถอนแท่นขุดเจาะและผลิตปิโตรเลียมในทะเลไทยกันบ้างนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารด้านสิ่งแวดล้อมจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายหรือสสอในวันนี้ด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect แล้วนะคะคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect